สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ สสวท ได้จัดทำระบบการสอบออนไลน์ ไว้ให้ครูนักเรียนและผู้สนใจเข้าไปใช้งานได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยครูสามารถจัดชุดข้อสอบเองได้ สามารถบริหารจัดการกับชุดข้อสอบได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว นักเรียนสามารถทำชุดข้อสอบออนไลน์ ทั้งข้อสอบจากครู หรือสามารถเลือกจัดชุดข้อสอบเองได้ เมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จ สามารถดูเฉลยได้ทันที และนักเรียนสามารถดูรายงานผลการสอบของตัวเองได้ ระบบการสอบออนไลน์ เป็นระบบหนึ่งในศูนย์เรียนรู้ดิจิทัลระดับชาติ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี สสวท หรือ IPST Learning Space ที่พัฒนาขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนการทำข้อสอบ และวัดระดับความรู้ของตนเองได้ เพื่อยกระดับผลการประเมินความรู้ความสามารถในด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ข้อสอบในระบบจะเป็นข้อสอบตามหลักสูตรแกนกลาง ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด และข้อสอบแข่งขันโครงการต่างๆ โดยครูสามารถจัดชุดข้อสอบให้นักเรียนทำหรือให้นักเรียนเลือกจัดชุดข้อสอบเอง โดยระบบอำนวยความสะดวกในการตรวจข้อสอบ แสดงผลคะแนนสอบ และประเมินผลการทดสอบให้ในทันที รวมทั้งแสดงคำอธิบายเฉลยอย่างละเอียด
ระบบทดสอบออนไลน์นี่มันก็จะช่วยคุณครูให้ทำงานได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะคะสำหรับนักเรียนเองก็เป็นการทบทวนนะคะแล้วก็พัฒนาทักษะต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับเนื้อหาต่างๆที่ อยู่ในตามหลักสูตรของเราในระยะยาวก็จะช่วยพัฒนาทักษะนะคะทั้งผู้เรียนและผู้สอนให้ไปในทิศทางเดียวกัน
ผู้สนใจสามารถใช้ระบบการสอบออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ onlinetesting.ipst.ac.th สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี